ทำข้าวต้มนมกล้วยนมใส่ไส้ค่ะ ขายข้าวต้มสิบบาทค่ะ แล้วก็นมใส่ไส้สามห่อสิบบางทีก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกลางคืนนะถึงสว่างไปขายเลย
ห้าทุ่ม
ค่ะ
ถึงเช้า
ค่ะ ออกไปขาย
เสียงพูดที่สุภาพแต่แผ่วเบาของหญิงสูงวัย ยายสุรัตน์ เอกจิตร์ แม่ค้าข้าวต้มมัดที่สู้ชีวิตมาจนถึงวัยที่น่าจะต้องหยุดพัก แต่ด้วยความจนจึงยังต้องทนทำข้าวต้มมัดขายหาเลี้ยงชีพ ด้วยวัยถึง แปดสิบหก ปี เพียงเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตัว แม้ในชีวิตจะเคยหกล้มมาก็หลายครั้ง แต่หนนี้หนักและเจ็บจนยากเกินจะลุกขึ้นออกไปขายได้เองเหมือนเดิม
หกล้มแล้วก็ขานี่เจ็บค่ะ แล้วก็เป็นไข้อะไรก็ไม่ทราบบอกไม่ถูก
อ๋อหกล้ม
ลำบากมาก มีคนเขาใจบุญให้อยู่ที่ฟรีๆปลูกเป็นเพิงสังกะสีอยู่คลองบางเรานี่แหละครับ อดนอนเก่งอดนอนมากกับผม บางครั้งทำตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสี่ทุ่ม ไปถึงสว่างเลยครับทำไปนอนไปพักไป
แม้จะมีสามีอายุน้อยกว่า อย่างนายส่ง มุสตอฟากุล แต่ก็แก่ชราไม่แพ้กัน ทำได้เพียงช่วยออกไปซื้อวัตถุดิบ ช่วยมัด และช่วยออกไปขายแทนยายสุรัตน์ ในช่วงที่ยายเจ็บป่วยจากการล้มเพราะความชรา การทำขนมขายจึงกลายเป็นงานหนักสำหรับยายสุรัตน์ไปแล้วร่วมให้กำลังใจกับยายสุรัตน์ แม่ค้าข้าวต้มมัด หญิงสูงวัยสู้ชีวิต
ก็อยากจะชวนให้คนดูทั้งหลายช่วยทำบุญให้กับคุณยายสุรัตน์เพื่อที่เขาจะได้ดำรงชีพต่อไปเพราะว่าเขาทำมาหากินไม่ค่อยได้แล้วเขาป่วย เวลาเขาเจ็บป่วยเขาก็ยังมนะออกไปขายของ แล้วก็ดึกดื่นค่ำคืนเวลาเขาป่วยเขาจะ ไม่มีเงินใช้เขาจะต้องทำขนมกลางดึก ไปกลายไปสว่างนั่นแหละทุกสัปทุกคืนทำขนมเพื่อจะไปขายเลี้ยงชีพ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท คณะผู้บริหารร่วมสมทบ ห้าพัน บาท และคณะผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบอีก หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ บาท โปรดร่วมเป็นกำลังใจให้กับยายสุรัตน์ได้สู้ต่อไป ไปจนถึงปลายชีวิตที่ดีกว่าเดิม